อยากโตแบบมีความสุขผมรู้สึกว่าทำบอลลูนมันมีความสุขอย่างหนึ่งคือเวลาที่ จบ flight ก็คือแบบลูกค้าได้ขึ้นลูกค้าวันนั้นได้ขึ้นแล้วเขาบอกขอบคุณมากเลย happy มากเลยเราก็รู้สึกว่า มันมีความสุขกับความสุขตรงนี้มากกว่า ซึ่งตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีความฝันว่าอยากเป็นนักบินเขาก็เลยแนะนำว่างั้นเรามาเป็นลูกเรือก่อนพอวันนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้แต่มันอาจจะเราอดทนไม่พอหรือเปล่า จนวันที่เราอดทนพอทุกอย่างมันเข้ามาหาเราเรารู้ละว่า ทางนี้มันคือทางของเรา วิเคราะห์ตัวเองก่อน ความชอบตัวเองเริ่มจากความชอบก่อนเลยชอบอะไรแล้วลองไปทางนั้นคุณจะต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อนแล้วก็ลองทำลองครับลองอย่างเดียวเลย อยากรู้อะไรไปทางนั้นคิดว่าตัวเองมีทักษะอะไรไปทางนั้น แล้ววันหนึ่งทักษะเหล่านั้นมันจะช่วยเราได้